เอาละครับวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Shipping Lane นะครับ โดยแบบนี้ครับจะเป็นการจำลองการขนส่งสินค้าทางเรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ รถ หรือแม้กระทั่งของหนักอย่างเช่นแท่นขุดเจาะน้ำมัน อะไรประมาณนี้ครับ โดยการเล่นนะครับ เราจะต้องขับเรือบรรทุกสินค้าของเรานะครับ ไปส่งยังจุดหมายปลายทางที่เราได้เลือกไว้นะครับ ส่วนคลิปจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับเรือของเราแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมนั้นได้เล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงได้เรือลำนี้มาครับ เรือที่ผมเล่นอยู่จะชื่อว่า Panamax นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ Knock Flow นะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าเข้ามาเล่นใหม่แล้วเจอเรือลำเล็กๆไม่ใช่เรือของผม ก็จงเข้าใจนะครับ ผมเล่นไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมเรือที่ผมเล่นอยู่นะครับจะเป็นเรือขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตอนนี้เราจะทำการโหลดตู้ลงเรือก่อน ซึ่งจุดหมายปลายทางที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ไปที่ไหนดีทุกคน ไปท่าเรือมรกตแล้วกันนะครับ ไม่ดีกว่า <laughs> ไปสมุทรท่าเรือดีกว่า โหลดมาเลยครับ เต็มลำ 1,022 ตู้ รอครับรอ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าแบบนี้ครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะมีเรือลำนี้ลำเดียวนะครับ ก็มันจะออนไลน์ได้ด้วย สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ใครที่อยากเล่นก็ผมจะทิ้งลิงก์ แมปไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าตามมาเล่นได้เลย ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากท่าเรือนะครับ ส่วนต่อไปเราจะทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะไปแวะตรงไหนหรือเปล่าหรือจะวิ่งไปเลย ส่วนผมก็จะ mark ตรงท่าเรือมรกตก่อน เพื่อเติมน้ำมันที่นั่นแล้วก็ตรงยาวไปเลย
Okay.
ก็โอเคครับ ออกเดินทางครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับ ที่เป็นการกลับมาของผมนะ จากหลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนได้ ก็ไม่ใช่อะไรครับ ติดเรียนอยู่ครับ ช่วงนี้ติดเรียนอยู่ แล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำสักที ก็เร็วๆนี้ครับ ก็จะมีเพื่อนมาเล่นอย่างผมด้วยนะครับ เป็นเพื่อนคนสนิทเลยแหละ ส่วนใครนะครับที่อยากให้เราเล่นแมปอะไรนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เรือใครวะนะ <laughs> ตามตูดมาอยู่ โอเค ออกเดินทาง ซึ่งการเดินทางก็จะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆ หรือไม่ถ้านานเกินไปเราก็จะ fast forward ภาพนะครับ โดยการเร่งความเร็ว ให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิม ก็ถ้าเส้นทางที่เราจะไปครับเราก็จะอ้อมขึ้นมานี่ แล้วก็เข้าช่องแคบไปนะครับ ถ้าน้ำมันเหลือผมก็จะไม่แวะ แต่ถ้าไม่เหลือ ผมก็แวะ <laughs> มีแค่นี้ครับ เหลือเราก็แวะ ไม่เหลือเราก็แวะเหมือนเดิม โอเคครับตรงไป แบบนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ขับเรือเฉยๆอย่างเดียว ไม่มีอะไร คุมเรือไปยังจุดหมายปลายทางอย่างเดียว ไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง ออกมานอกเรือนิดหน่อย ส่องกล้องดู เรือลำแรกที่เราจะได้ครับก็จะเป็นเรือลำนู้นแล้วครับ ที่ผมส่องกล้องให้ดูอยู่ จะเป็นเรือลำนั้นเลย ถ้าจำไม่ผิดมันจะขนตู้ได้ประมาณ 7 หรือ 8 ตู้ผมจำไม่ได้ เพราะแมปมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ อัปเดตมาใหม่ช่วงปีใหม่เนาะ ก็ตอนนั้น ยังไม่ได้เข้าเล่นนะครับ เพราะมันเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็น อะไรหรือเขาปิดแมปไว้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ก็เพิ่งเล่นได้เมื่อ ต้นเดือนที่แล้ว ต่อไปครับ เดินต่อไป ไม่รู้ว่าจะสั้นหรือเปล่านะ คลิปนี้ถ้าสั้นเกินไปก็ จะวิ่งอีกเที่ยวหนึ่งก็ได้ หรือไม่ก็ เอาสั้นๆแค่นั้นพอ แล้วคลิปใหม่แล้วก็มาเจอกันอีกใหม่ก็ได้นะครับ ดูท่าจะใช้เวลาที่ยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา fast forward ภาพไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ซึ่งคือ มหาสมุทรตกท่าเรือนะครับ ก็เราจะเรือเทียบท่ากันนะครับ ซึ่งท่าเรือของเราก็อยู่ตรงนู้นครับ ตรงลูกศรมาร์กอยู่ นู่นเลยครับ ท่าเรือของเราที่เราจะไปเทียบท่า อยู่ตรง เรือลำสีแดงๆนู่นเลยครับ เดี๋ยวนะ คุมเรือกัน เดี๋ยวเรือชนภูเขา ก็ไปครับ ยาวไปตรงมาเลย ใครมันเปิดแล้ววะ <laughs> ลงต่อไปครับลงต่อไป โอเคถึงแล้ว ดิฟครับดิฟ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  แล้วเรียกเบรกครับเบรก แล้วก็สไลด์ไถไปเลย ก็การเบรกก็ให้แนะนำครับ ดึงเครื่องถอยหลังช่วยด้วย ไม่งั้นเบรกยาก โอเค แล้วก็ไถไปครับ ไถไปเลย ไถเข้าท่าเรือครับ เล็งดีนะ ไถช้าช้า เฮ้ยเร็วหน่อยเฮ้ย เร็วหน่อย ช้าจังเลย ก่อนหน่วยความเร็วจะนับเป็นน็อตนะครับ แต่ ไม่รู้มันแปลยังไง มันแปลเป็นคะแนนเฉยเลยนะครับ <laughs> ก็ตรงคะแนนก็เข้าใจว่ามันเป็นน็อตนะ น้ำมันเราเหลืออยู่ครึ่งถังครับ ก็สไลด์ ยาวๆสไลด์เรื่อยๆยาวๆมา อีกนิดนึง เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยให้มันตรงหน่อย โอเค โหลดตู้ลงครับ โอเคโหลดตู้ลงเลย เต็มลำงานนี้อยู่ได้เงินอยู่ที่ 1,100,000 กว่าบาทนะครับ โอเค เสร็จ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับผม ยินดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แบบนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ ขับเรือล่องเรือไปเรื่อยๆ ให้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็โหลดตู้ลงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งด้วยเนาะ ก็จะเลือกตั้งอบจ.จังหวัดผมใหม่ ก็สำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อีกครั้งนะครับ กดทีเดียวพอนะครับ Subscribe ไลค์เดี๋ยวจะเป็น dislike แล้วไม่ติดตามผมเองนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ